ตอนนี้กรณีใกล้ๆในประเทศไทยเรานี่แหละไม่ต้องอื่นไกลหรอกครูบาศรีวิชัยท่านทั้งหลายต้องรู้จักว่าครูบาศรีวิชัยน่ะเป็นพระภิกษุที่มีอภินิหารทางชาติพายัพ อ่ามีอภินิหารขนาดไหน ท่านก็อาศัยสัจจกิริยาอีกนั่นแหละ ตั้งสัจจกิริยาเหินข้ามแม่น้ำปิงไม่ต้องไม่ต้องมีเรือแพมารับเหินต่อหน้าคนจำนวนร้อยๆเหินข้ามแม่น้ำปิงแล้วขณะที่ท่านเกิดกรณี กับเจ้าคณะอำเภอลี้กรณีมีเรื่องกรณีพิพาทกันอยู่แล้วก็ทางเจ้าคณะอำเภอลี้มีคำสั่งเอาตัวท่านมารับการพิจารณาในเมืองท่านเดินทางมาพวกลูกศิษย์ลูกหาเอาท่านนั่งแคร่แห่ห้อมมามีกองยาวมีอะไรต่างๆแห่กันมาเป็นจำนวนพันๆระหว่างทางเกิดฝนตกหาใหญ่ท่านท่านตั้งสัจจกิริยาว่าถ้าท่านบริสุทธิ์แล้วขอให้พระพิรุณน่ะอย่ามาถูกต้องตัวท่านเลยแม้แต่หยาดหนึ่ง สิ้นคำสัจจธิฐานของท่านพระพิรุณที่ตกมาหาอย่างนั้นไม่สามารถกล้ำกายตัวท่านท่านนั่งจีวรไม่เปียกเลยนะอยู่บนแคร่นี่คนอื่นเปียกปอนหมดรวมทั้งตัวเจ้าคณะอำเภออยู่ในขบวนไม่เปียกหมดทั้งนั้นเลย ตัวตัวเจ้าคณะอำเภอที่จะเอาตัวท่านมาเนี่ยเปียกหมดทั้งนั้นแต่ตัวครูบาศรีวิชัยไม่เปียกนี่ประการหนึ่งเมื่อจะสร้างขึ้นถนนถนนขึ้นดอยสุเทพ ท่านก่อนจะสร้างท่านก็ยังไม่รับปากกับเจ้าแก้วนวรัตน์กับหลวงศรีประกาศนายกเทศมนตรีเชียงใหม่ในขณะนั้นว่าจะสร้างสำเร็จหรือไม่สำเร็จท่านบอกว่าอาตมาจะต้องตั้งสัจจาธิฐานก่อนว่าบารมีอาตมาถึงถึงหรือยังถ้าถึงแล้วถึงค่อยสร้างถ้าไม่ถึงก็ยังรับปากไม่ได้แล้วท่านก็ขึ้นไปอธิษฐานที่หน้าพระธาตุดอยสุเทพ จำวัดบนโน้นตั้งสัจจกิริยาว่าถ้าตัวท่านจะมีบารมีจะนำประชาชนสร้างหนทางขึ้นดอยอันนี้สำเร็จแล้วก็ขอให้มีสุภนิมิตมาปรากฏคืนวันนั้นท่านก็เกิดนิมิตว่ามีชีปะขาวคนหนึ่งจูงมือท่านเดินจากตีนดอยส่งมาถึงบันไดหน้าหน้าพระธาตุแล้วก็บอกว่าขึ้นไปสิขึ้นไปสิท่านก็ตกใจตื่นพอตื่นแล้วรุ่งขึ้นท่านก็บอกกับเจ้าแก้วนวรัตน์บอกว่าสร้างได้แล้วสำเร็จแล้วท่านมั่นใจว่าการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนั้นจะเป็นผลสำเร็จแน่และในที่สุดก็สำเร็จจริงดังใจที่ท่านคาดไว้